สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่องตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่ที่อำเภออุทัยนะครับ ที่นิคมอุตสาหกรรม โรจนะนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้อยู่บนถนนนะครับ ตรงแยกโรจนะ ที่จะไปอำเภออุทัยนะครับ อยู่ถนนโรจนะนะครับ อยุธยาโรจนะวังน้อยนะครับ ก็วันนี้ วันที่ สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพื่อนๆ ก็ได้งานจากจังหวัดระยองมานะครับ มาส่งที่พระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นงานไปกับหนึ่งเที่ยวเป็นงานตักนะครับเพื่อนๆ งานไม่ได้ยกเองครับ ก็ ดีหน่อยครับ วันนี้ไม่ต้องยกเอง หลังจากเมื่อวานนะครับ ไม่ได้งานสักเที่ยวเลยครับ เมื่อวานไม่มีงานนอนเลยครับเพื่อนๆพักผ่อนอยู่บ้านเลย ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนกันแล้วกันนะครับ อาชีพรถร่วมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ บางวันก็มีงาน บางวันก็ไม่มีงานอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้ว รายได้เราก็ไปคาดเดา ล่วงหน้าไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถรู้ว่ารายได้รายได้ของเราอยู่ๆที่เท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ ก็แล้วแต่งานที่เข้ามาว่างานจะเข้ามาน้อยมาเยอะแค่ไหนนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปส่งงานตรงโรจนะบีนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อาชีพรถร่วมอีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยเล่าไปว่าเรา จะได้เที่ยวไปในตัวนะครับ เหมือนเราได้เที่ยวไปในตัว แต่ว่ามันก็ไม่เชิงว่าเที่ยวเลยนะครับ ก็เหมือนวิ่งงานก็จะไปต่างจังหวัด ก็วันนี้มาโผล่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ตอนนี้เข้าไปก็คงยังลงงานไม่ได้ก็ต้องรอเป็น บ่ายโมงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงที่ส่งงานแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปส่งงานก่อนเดี๋ยว หยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวส่งงานเสร็จค่อยมาว่ากันอีกทีครับเพื่อน ตอนนี้ก็ลงงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็กำลังเดินทางออกไป ก็งานตอนลงจะเป็นจะเป็นการตอนลงจะเป็นการใช้โฟล์คลิฟต์ตักลงครับ แต่ตอนขึ้น ได้มันเป็นบล็อกเปล่ากลับนะครับเรียกนึกว่าเป็นตัวงาน ก็ถือว่าได้ยกเองครับ ออกแรงนิดหน่อยครับ วันนี้ก็ได้งานครับ ถือว่าเป็นงาน ไปกลับนะครับ แต่ว่าขากลับก็ได้ไม่เต็มเที่ยวนะครับ อาจจะได้ครึ่งหนึ่งหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ เพราะมันเป็นบล็อกเปล่าไม่ใช่ตัวงาน ถ้าเป็นตัวงานอาจจะได้ เต็มหรือครึ่งหนึ่งก็ได้ ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า ค่าจ้างมามันไม่ใช่งานเงินสดนะครับเพื่อนๆเป็นงานเครดิต เครดิตนี้ผมของผมผมเคยเล่าไปแล้วว่า ไม่ใช่ สี่สิบห้าวันหรือสิบห้าวันหรือสามสิบวันนะครับเครดิตของพวกผมคือหกสิบวัน นะครับ กำลังเดินทางออกจากนอกบริษัทตอนตอนนี้ยังอยู่ในบริษัทอยู่ครับแต่ว่ากำลังถึงป้อมรปภเดี๋ยวลงไป ตรวจป้อมแล้วก็ออกจากโรงงานนะครับเดี๋ยวไปถ่ายบล็อกเบาให้เพื่อนๆดูครับ ครับตอนนี้ก็ออกมานอกบริษัทแล้วนะครับ ก็อยู่เส้นโรจนะเอนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นบล็อกเปล่าแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็คงไม่จอดนะครับเพราะว่าจะรีบกลับไปเลยครับตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงสามสิบหกนะครับ ต้องกลับไปลงบล็อกเปล่าที่ปลวกแดงระยองนะครับที่อมตะซิตี้ ก็เลย คงไม่ไม่ลงถ่ายครับเพราะว่าข้าวก็กินเสร็จแล้ว คงจะต้องเดินทางกลับเลยนะครับก็จะไปเลี้ยวขวาออกจากโรจนะเอนะครับเลี้ยวขวาไปที่ อยุธยาแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายก่อนขึ้นสะพานข้ามถนน ถนนเส้นเอเชียนะครับเส้นไปภาคเหนือนครสวรรค์นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลข หมายเลขเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับเส้นที่ว่าไปนครสวรรค์บางปะอินนครสวรรค์นะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายตรงแล้วก็ขึ้นมอเตอร์เวย์ครับไปลง บางนาน่าจะลงบางนาไม่แน่ก็อาจจะขึ้นมอเตอร์เวย์ยาวเลยครับเดี๋ยวรอดูก่อน เพราะว่า มันก็อาจจะค่ำนะครับเพราะรีบไปส่งบล็อกก่อนห้าโมงเย็นเนาะเผื่อพนักงานเขาไม่มีโอนะครับ ครับวันนี้ก็ได้ได้ก็พอสมควรอยู่ครับเพื่อนๆก็ ถือว่าโอเคครับวันนี้ ก็ กลับบ้านน่าจะประมาณหกโมงเย็นถึงบ้านที่บ่อวินนะครับ ก็พักผ่อนนะครับพรุ่งนี้สู้กันใหม่ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ทางหลวงมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับ กรุงเทพ พัทยานะครับ ก็วันนี้จะขึ้นทางด่วนกลับเลยครับวันนี้ก็เสียทั้งหมดสามด่านนะครับ ด่านแรกก็ธัญบุรีนะครับสามสิบบาท แล้วก็มาด่านที่สองด่านทับช้างนะครับสามสิบบาท แล้วก็ด่านที่สามนะครับจะเป็นเก็บบัตรจาก สุวรรณภูมินะครับ ไปลงที่หนองขามก็จะแปดสิบบาทนะครับรวมแล้วหกสิบบวกแปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ วันนี้เสียค่าทางด่วนไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็ตอนขามาไม่ได้เสียนะครับเพราะขามาเราออกจากปลวกแดงนะครับเราก็วิ่งเข้ามาที่ อำเภอบ้านบึงนะครับบ้านบึงนะวิ่งเข้ามาพนัสนิคมพนัสนิคมเข้าสะเชิงเทรานะครับแล้วก็ มาเข้าถนนสุวินทวงศ์นะครับเพื่อนๆแล้วก็มาถึงแยกนิมิตรใหม่ก็เลี้ยวเลี้ยวขวานะครับมาลำลูกกาวิ่งมาตรงคลองจิตนะครับ มาวังน้อยเลยครับเพื่อนๆวังน้อยเข้าถนนโรจนะเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยครับเพื่อนๆเพราะเมื่อเช้าออกจากปลวกแดงก็แปดโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าประหยัดไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับปกติถ้าขึ้นมาเลยก็จะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับชีวิต คนขับรถ อาชีพขับรถก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็อยู่แต่บนถนนนะครับกับหน้ารถ ตัวเขียวตัวดำหมด แต่ก็มีความสุขครับเพราะว่ารักในอาชีพขับรถนะครับเพราะว่า รักในอาชีพขับรถเลยเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ย ตอนอยู่ ปวชนะครับ แล้วก็หลังจากจบปวชแล้วไม่ได้เรียนต่อนะครับเพราะว่าเกเร ก็เลย ไม่มีอะไรทำครับอยู่บ้านก็ อยากให้ พ่อนะครับกับแม่ออกรถกระบะให้จะวิ่งงานร่วมก็ญาติพอญาติก็เคยวิ่งนะครับขนส่ง ผักนะครับเป็น จาก จากตลาดเจริญศรีอุบลราชธานีนะครับมาส่งที่ตลาดไทยแล้วก็ตลาดคลองเตยนะครับ แต่ก่อนนะครับ ก็เคยไปขึ้น ของช่วยเขาแล้วก็นั่งหน้ารถกับเขานั่งฟรีๆนะครับเพราะว่ารักในอาชีพนี้ นั่งไปฟรีไม่ไม่เอาค่าแรงนะครับเขาก็เลี้ยงแค่ข้าวแค่นี้แต่แบบเราอยาก อยากมาทำงานนะครับอยากมาฝึกงานกับเขา แล้วก็อยากเที่ยวพูดง่ายๆคืออยากขึ้นรถเที่ยวไม่อยากอยากอยู่กับที่ คนที่ชอบอะไรที่ไม่ซ้ำๆนะครับ คนชอบเที่ยว ไปในหลายๆที่เราจะรู้ได้รู้รู้จักเปิดหูเปิดตานะครับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้ทำครับเพราะว่าคนแก่ก็ไม่เชื่อใจครับพ่อกับแม่ไม่เชื่อใจเพราะว่า ตอนนั้นเรายังเกเรอยู่นะครับ ก็เลย ขึ้นมาที่ชลบุรีนะครับมาทำงาน ที่ระยองนะครับ มาชลบุรีพักพักอยู่ในเขตชลบุรีนะครับแต่ว่าไปทำงานที่ระยอง นี่เป็นรอยต่อกันนะครับย่านบ่อวินนั่นเอง ก็เลยทำงานบริษัทอยู่ประมาณ เก้าปีสิบปีครับเพื่อน ทีนี้งานบริษัทมันก็ อย่างว่าเนาะ งานบริษัททำไปทำมามัน คนก็เคยทำมาหมดเนาะ มันถึงจุดอิ่มตัว ครับก็ เลยตัดสินใจนะครับ จะมาวิ่งรถร่วมก็มีรถอยู่คันหนึ่งครับเพราะว่าตอนทำงานบริษัทก็ได้ มีรถแต่เป็นรถแคปนะครับเป็น ดีแม็กแคป เลยมาทำงานรถร่วมนะครับ งานแรกก็ทำหนักกับไม่ไหว รถร่วม ขาดทุนยับเลยครับไปทำชิ้นแรก ก็เลยตัดสินใจนะครับดาวน์รถตอนเดียวเพราะคันแรกเป็นรถแคปมันหางานยาก ก็เลยตัดสินใจซื้อรถแคปตอนเดียว ครับเป็นรีโวคันที่ผมวิ่งครับ มาวิ่งประจำนะครับเป็นงานประจำ ผ่านซับนะครับผ่านบริษัททรานสปอร์ตนะครับ ก็มี จ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับค่าหางานให้ เจ๊เจ้าของบริษัทนะครับบริษัทสปอร์ตก็ก็จะเป็นระบบนี้นะครับก็เครดิตหกสิบวันบางบริษัทเก้าสิบวันนะครับ เงินค่อยออก เจอหนักๆมานั้นนะครับล้มลุกคลุกคลานมา ครับ วันนี้ด่วนหน่อยก็เลยขึ้นทางด่วนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับโมโมมาเยอะแล้วเดี๋ยวไป ถึงบริษัทค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนิคมอุตสาหกรรม อมตะซิตี้จังหวัดระยองแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะเข้าไปส่งงานกันนะครับ ว่าก็ยังไม่ถึงครับอีกสักพักนะครับ ก็มาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา สามสิบเก้านาทีนะครับเพื่อนๆถือว่าบ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ ก็ลงงานเสร็จก็น่าจะประมาณห้าโมงเย็นพอดีนะครับเพื่อนๆ ครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็จะมีคลิปเพียงเท่านี้นะครับมาฝากเพื่อนๆ ก็คงต้อง ปิดคลิปเพียงเท่านี้และ เราจะปิดคลิปกันด้วยภาพการยกบล็อกเปล่าลงแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปของพวกเรา ชาวตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับพวกเราจะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ปิดคลิปกันด้วยภาพของการลงบล็อกเปล่านะครับเพื่อนๆ